สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่สาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องมื้อนี้อากาศแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะแดดตาเสาเลยพี่น้องฟ้าฝนคือสีออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟ้าฝนตกตลอดเนาะพี่น้องก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเบาบาง กำลังสิเข้าสู่ปลายฤดูฝนนะพี่น้องเนาะ ปลายฝนต้นหนาวเลยพี่น้องกำลังสิเข้าสู่ฤดูหนาวก็ ฝากพี่ฝากน้องดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะปลายฝนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นไข้เป็นหวัดกันแหละพี่น้องเนาะก็รักษาสุขภาพเอาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวไปไล่โตไปพี่น้องสอบถามรายละเอียดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมก็ ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาพี่น้องเนาะ กดติดตามให้นำแน่บ้านสว่างงัวงามเฮาสิได้มีกำลังใจในการพาพี่พาน้องออกรับชมงัวงามที่ตลาดนัดโคต่างๆพี่น้องอ่ะ มาเปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับขออนุญาตครับผม สะดวกบ่เนาะครับผมเอาได้เนาะแม่ลูกกันบ่ครับ แม่ลูกลูกแม่แม่งาม อุ้ยพี่น้องอุ้ยแม่เพิ่นพี่น้อง ใส่กับเจ้าทัศพลไว้ ลูกผู้ใดเจ้าวีโก้ลูกสาววีโก้มาคืองามเด้อพี่น้องนี่ลูกสาววีโก้ตนโตเนื้อหนัง จ่ายลูก อุ้ยเบิ่งพันธุกรรมเพิ่นพี่น้องสุดยอดการจ่ายลูก ตะนอก ขวัญอยู่หมองนางทับตะนอกตั้งตรงขาหนาอุ้ยงามดีลูกสาวงามพี่น้อง แม่เพิ่นใส่ไว้แล้วใส่กับเจ้า ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกเนาะ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก เจ้าทศพล ท้องแล้วที่พี่น้องนี่ใส่ไว้แล้ว แต่ว่าบ่ทันประกันเนาะเอาไปรุ่นเอาแต่ว่าลูกสาวเพิ่น รับประกันความงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องสุดยอดยอดลูกสาวเพิ่นโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ หกสิบห้าได้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่แม่ใส่เจ้าทศพลไว้แล้วหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคางัวฟังเอาพี่น้องอุ้ยต่อรองได้อยู่เนาะราคานี่เนาะยังต่อรองได้อยู่แม่โพนอ่างลาง นี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่แนวนี่จ่ายลูกดีพี่น้องเบิ่งท้อง ท้ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้แต่ว่าท้องอ่างลางท้องอ่าง สุดยอดสุดยอดพี่น้องประมาณ หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสครับ เครื่องในอุบลราชธานีฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่หนึ่ง แปดสามสี่ห้าเพิ่นมาจากเครื่องในออนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบิ่งติล่ะ สุดยอดสุดยอดอ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม งามของเพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ลูกสาวงามแม่ใหญ่ใส่ไว้แล้วอ่ะ ย่างต่อพี่น้อง อ่ะย่างต่อมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่
ประกันครับต้นนี้นะ
อ่ะไม่ทางหนึ่งเพิ่นสะดวกพุ่นเนาะสวัสดีครับขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับครับ
ท่องอยู่บ่ครับนี่
ท่องครับท่อง
ท่องใส่พอได้ไหวหึ
ซี่ไว้ตัวใหม่ครับ
ซี วาย
หนึ่งสองสองบอก
อ๋อหนึ่งสองสองเนาะ หนึ่งสองสอง ซี วาย ใหม่เพิ่นว่า ซี วาย หน่อยโอ้ยขออนุญาตขออนุญาต ใส่แม่ใส่ลูกเพิ่น โอ้ลูกเพิ่นผู้เพิ่นเอามาใส่แต่ว่านี่
อ่าก็
ท้องแล้ว
แม่เพิ่นก็ได้แม่ลูกเพิ่นนอนล่ะ
โอ้นั่นลูกเพิ่นนอนอยู่บ่เป็นหยังครับแม่ลูกบักใหญ่เด้พี่น้อง
ครับลูก
แยกก็ได้ใส่ไปน้ำกันก็ได้ต้นโตเนื้อหนังดีพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่างัวลามลึก
ครับตำนี้บ่มี
ทรงดีลามลึกดีบ่มีตำหนิเครื่องดำหางเกือบลากพื้นพี่น้อง น้ำไตดีงามดีท้องแล้วกับซี วาย หน่อย ซี วาย หนึ่งสองสองนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิขายแยกหรือขายร่วมก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าลูกชายใหญ่เลยเด้พี่น้อง ให้มันนอนซะก่อนก็ได้บ่เป็นหยังโอ้ใหญ่เด้ปาดการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งพันธุกรรมลูก ลูกชาย แม่ซ้ำนี่ลูกชายเบิ่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกชายเพิ่นคันลูกสาวจักสิวางไดเนาะ
ครับ
เอ้ยเบิ่งเนื้อหนังมังสาลูกชายเพิ่นพี่น้อง สุดยอดใจลูกลูกผู้ใดตัวนั้น
อันตัวนี้ลูกกับเชฟครับ
โอ้พี่น้อง เค เอฟสามหนึ่งโตบักใหญ่
สามหนึ่ง
แม่เพิ่นใส่ทศพลอ้าใส่อ่าวีอ่า Y
สี่ไว้
ซี วาย หน่อยไว้ หนึ่งสองสองไว้โอ้ยสุดยอดสุดยอดเปิดถ้าร่วมกันว่าจังได
เปิดร่วมกันผมเปิดไปหาเก้าครับ
ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดร่วมกันพี่น้อง
ครับ แม่ประกันท้อง
ประกันทองพร้อมแม่เพิ่นอุ้ยพี่น้องห้าสิบเก้าลูกชายงามเด้พี่น้องเอาไปเป็นว่าคุ้มฝูงได้สบายเด้ เค เอฟ สามหนึ่งได้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง ห้าสิบเก้าเพิ่นมาจากไสฮะ
ผมจากมาจากร้อยเอ็ดครับอำเภอเมยวดีครับ
ร้อยเอ็ดเนาะ เมยวดีร้อยเอ็ดพี่น้องห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ ฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดพี่น้องแม่ลูกลูกไส้
งัวเสี่ยงดี
ลูกไส้งามแม่ใหญ่แม่งาม ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม อย่างต่อ เห็นแม่สาวน้อย
เอาแม่สาวหน่อย
เอ้าขออนุญาตต่อแม่สาวน้อยอีก เง่าพี่น้องนี่อัตลักษณ์เพิ่นคือเง่าน้ำไตดีแข้งขาดีต้นโตดีสีออกเม็ดกระเปลือกเหนียวเครื่องดำได้พี่น้องเครื่องดำเบิ่งแข้งขาดีเบิดพี่น้องต้นโตดีเปิดเท่าไหร่แม่สาวน้อยตัวนี้
เปิดไว้เศร้าสามห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันกับห้าร้อยเด้พี่น้องตัวนี้สองหมื่นสามพันกับห้าร้อยแม่สาวน้อย มาจากเมื่อวดีร้อยเอ็ดพี่น้องเบอร์เดียวกันกับเบอร์นี่เนาะ
ครับเบอร์เดียวกัน
อุ้ยพี่น้อง
มาสามตัว
ต่อรองได้อีกถ้าใส่เบิดชุดนี่แห้งถึงเนาะต่อรองใส่กันเอาไปตั้งฟาร์มเพิ่นว่า
ครับ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับ
ยี่สิบสามห้าร้อยเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ ผู้กับแม่นี่ห้าสิบเก้าเนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผมอย่างต่อพี่น้อง สวัสดีลูก สะดวกให้ข้อมูลบ่น้อลูก งัวงามคูเนาะ มาเบิ่งงัวงามคูพี่น้องงามงามแม่สาวน้อยทั้งสองงามของเพิ่นทั้งสองพี่น้องสีสันตนโตดีดีไล่แล้วจังไหนลูก
ตัวนี้สามหมื่นกว่าครับ
สามเท่าไหร่นี่
ตัวนี้สามห้าห้อง
สามห้าห้องตัวนั้น
ตัวนี้สามหมื่นครับ
สามหมื่นซื่อๆ โอ้สามห้าตะนอกเพิ่นงามงามพี่น้องตัวนี้ต้นโตหญ้าหวาลาด เครื่องดีสามสิบห้าพี่น้องแข้งขาดีดี สายพัฒนาเฮ็ดเขามาแล้วเรียบร้อยแต่งเขามาเรียบร้อยต้นโตดีดีพี่น้องสามสิบห้าหางามเครื่องดีเล็บดีดีเบิดแดง ออก เลยเม็ดกระเปลือกเหนียวแน่มันแดงขึ้นไปอีกพี่น้องตัวนั้นเม็ดกระเปลือกเหนียวเครื่องดำตัวนี้สูงกว่าร้อยสามสิบ นิดๆตัวนั้นบืนใส่ร้อยสามสิบพี่น้องสามสิบ สามสิบห้าสองแม่สาวหน่อยตัวนั้นเนื้อหนังดีพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางผุนอยู่เบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง อ่ะสามสิบห้าได้พี่น้องแม่สาวตัวนี้ งามงามของเพิ่นหน้าตาสวยลูกพ่อใดลูก
ผมก็ซื้อน้ำบ้านคือกัน
โอ้ลูกพ่อดังอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นเพิ่นบ่มีใบมีหลอดแต่ว่าลูกพ่อดังแล้วเบิ่งหน้าตาเพิ่นเบิ่งสีสันต้นโตเพิ่นพี่ตัวนี้สามสิบได้พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังมังสาเพิ่นพี่น้อง อ่ะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองหรือสูตรซื้อใส่กันต่อใส่กันแข้งถือเพิ่นว่า อ่ะเพิ่นมาจาก บ้านข้อวังยโสธรเฮาฝากเบอร์โทรในลูก
บ่สะดวกครับ
โอ้เพิ่นบ่สะดวกเบอร์โทรพี่น้องเพิ่นมาจากข้อวังเด้อพี่น้องขายอยู่นี่อยู่เพิ่นว่าเบิ่งราคาเอาเนาะพี่น้องเนาะ สามหมื่น สามหมื่นห้า เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรบ่เป็นหยังต่อรองได้เพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาน เบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องเบิ่งราคาเปรียบเทียบเอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อพี่น้อง งัวงามหลายพี่น้องมื้อนี้งัวเข้าตลาดหลายหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ งัวเข้าตลาดหลายครับพี่น้องอุ้ยงัวใหญ่งัวงามหลาย สายพอพันธุ์สายหูได้ทาย นะพี่น้องอุ้ยพอพันธุ์ตัวนี้พี่น้อง <laughs> ต้องย่างหลบย่างหลบพี่น้อง อ่ะย่างมาพี่น้องอ่ะบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องเลาะชมไปพ่อพันธุ์ส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้อง ส่วนใหญ่เพิ่นจะผูกไว้เพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลเอามาอีกทางหนึ่งโซนหนึ่งพี่น้อง โอ้ยหอยนายได้มามื้อนี้ มาแล้วบ่หอยนาย
ยังอยู่ครับยัง
ย่างอยู่บ่แม่ลูกลูกผู้เนาะของหอยนายเหมือนได้มาแม่ลูกลูกผู้ลูกงามๆพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นลูกพ่อดัง ต้นโตดี แม่ลูก ตะนอกงาม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ถ่ายเพิ่นแม่เพิ่นโค้งแน่พอเป็นลูกชายพี่น้อง อ่ะเบิ่งราคาเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องอ่ะ ของหอยนายถ่ายเพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าได้ความสูงนั่นแม่เพิ่นเขาใหญ่ จากโค้งแน่พอลูกชายกินนมมันจังซี่ล่ะพี่น้องแม่ลูก อืมเบิ่งพี่น้อง เขาใหญ่ เปิดเท่าไหร่ห้อยใน
เปิดสามสอง
สามสิบสองป้ายราคาพี่น้องสามสิบสองได้นี่ในราคาลูกไส้ได้พี่น้องลูกไส้ใหญ่ลูกไส้งามได้นี่สามสิบสองเพิ่นเปิดไว้แม่เพิ่นเอาไปใส่พอดังๆนี่เบิ่งผลงานการจ่ายลูกแม่เพิ่นพี่น้อง ถ้าเป็นลูกสาวจะสิวางไดเนาะมันสีดีเนื้อหนังดีแต่ว่าเป็นลูกไส้พี่น้องต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าเอาไปใส่พอดังๆเอาสามสิบสองโอ้ยต่อรองได้อีกเพิ่นว่า อ่ะฝากเบอร์โทรให้นายเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสองห้อยนายเพิ่นก็ได้ใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเพิ่นได้มาฝากพี่ต่อน้องสามสิบสองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ้าวมาอีกทางหนึ่งพี่น้อง ว่าหลายพี่น้อง ว่าหลายเด้พี่น้อง คนก็หลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคนหลายพี่น้อง อุ้ย สมาหลายแต่คนหน่อย <laughs> โอ้ยหลายหลายอ่ะย่างต่อพี่น้อง คนมาซื้อหลายเด้พี่น้องคือคักตลาดมื้อนี้คือคัก ถือว่าคือคักเด้พี่น้อง คือคักแห้งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือคัก อ่ะ ขออนุญาตย่างไปโอ้ยคนมาหลายพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มาอีกโซนหนึ่งโซนนอกเลยพี่น้องเนี่ยยังแน่นอยู่พี่น้องยังหนาแน่นอยู่ เบิ่ง อ่ะ หัวงามทั้งพี่น้อง สวัสดีครับท่าน <laughs> มาแล้วปะครับ <laughs> เอาวินวาวาพี่น้อง อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายงัว โอ้เพิ่นได้ไปละไทยกี่ งัวหน่อยไทยกี่ กำลังเป็นที่นิยมพี่น้องไทยกี่ถามหาแฟนครับแฟนเพจถามหาหลาย อุ้ยพี่น้องแม่แจกลูกบรรยากาศหลายหลายพี่น้องคน เบิ่งพี่น้อง
มาแล้วของแท้
แม่ลูกบ่ครับ ลูกแม่ ลูกคือมาใหญ่สิเนาะลูกงามงามอยู่หันบ่เป็นหยังครับตนโตดีดีเพิ่นบ่ได้ใส่เมาใส่เข้าเพราะมันหน่อยอยู่เบิ่ง หนังสร้างข้อเพิ่นพี่น้องจิบน้ำไตดีเบิดงามเบิดแม่สาวยาวอาลาดพี่น้อง ลูกพ่อใดเหรอ
จังหวะเด้อครับ
ซี่ไว้โอ้ยเบิ่งพี่น้องงามของเพิ่นนี่ดีได้เบิ่งเบิ่งคักๆแม่ลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกเกือบหนึ่งร้อยหกสิบเบิ่งหน้าตาเพิ่นแม่เพิ่นนมสีเต้านมงามพี่น้องเบิ่งเอาแข้งขาตนโตเปิดเท่าใดคมนี่ครับ
เปิดไว้ห้าสิบค่ะต่อรองได้จ้ะ
ห้าสิบต่อรองได้ในราคางัวลูกแม่ได้พี่น้อง บ่โดนแม่เพิ่นก็เป็นสัตว์เอาไปใส่อีก เนื้อหนังดีแม่เพิ่นโครงสร้างดี นี่ลูกสาวเพิ่น ห้าสิบบ่
จ้าเปิดห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้อีกเพิ่นมาจากไส
มาจากศิลาราชจ้ะ
ศิลาราชศรีสะเกษเนาะเพิ่นมาจากราศีสไลศรีสะเกษพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้อง งามดีงามดีห้าสิบเพิ่นต่ออ่าเพิ่นเปิดไว้
รับประกันตำหนิค่ะ
รับประกันเบิดทุกอย่าง
ทกถอน
ทุกถอนรับประกัน เบิ่งเอาผลงานลูกสาวเพิ่น
งาม
สุดยอดสุดยอดเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
หกหกเก้าหนึ่ง
หกหกเก้าหนึ่งเพิ่นมาจากศิลาราช ศรีสะเกษ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ห้าสิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้า
ฝากบ้านสมหวังวัวงามนำในเด้อครับผม ครับ อ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย โอ้เบิ่งทางพี่พี่น้อง งัวงามหลายเด้พี่น้องมื้อนี้งัวงามหลายหลาย โอ้ของห้อยลบก็หลายพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกัน งัวโครงสร้างใหญ่เพิ่นไว้แล้วพี่น้องอ่ะ มาอีกโซนหนึ่งพี่น้องมาทางนอกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศทางนอก โอ้งัวเหยียบขี้ตมใส่พี่น้อง <laughs> ขี้ตมหลายหลายนี่พี่น้องขี้ตมหลาย อ่ะ มาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง โซนนอก ขี้ตมหลายมื้อนี้พี่น้องอ่ะ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำสองแม่สาวเนาะ สองแม่สาวหน่อยเพิ่นมาจากไสครับ โอ้เพิ่นฝากไว้เจ้าของเพิ่นฝากไว้ <laughs> โอ้เพิ่นฝากไว้เพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเอาบ่เป็นหยังครับ อ้าว โอ้ ของหอยสัน บ่าวคมสันนี่บ่โอ้ของบ่าวคมสันสองแม่สาวหน่อยของบ่าวคมสันพี่น้อง สวยงาม หน้าตาดีต้นโตดีแข้งขาดีคีบหูพี่น้องครบสมบูรณ์แบบโบดเต็มพิกัดเบิงกำไลสี่ขา
เจ็ดแปดเดือนอยู่
โอ้เพิ่งเจ็ดแปดเดือน เปิดแม่นี่เท่าไหร่
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องแม่สาวได้พี่น้อง
แม่มันยังมันอยู่แล้วบ่ทันได้ออกอยู่
โอ้แม่มันยังมีน้องอยู่บ่ทันได้ออกอยู่
ใจสอง
สองหมื่นสองพันห้าร้อย สองหมื่นสองพันห้าร้อยต้นโตดีพี่น้องยาวอาลาดงาม สุดยอดสุดยอดหน้าตาพร้อมดีพร้อมเพิ่นว่าหางดีเครื่องดำอย่างดีอ้าวบักสีแดงจัดจานบาดนี้ เท่าไรนี่
อันนี้ สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
ลูกณเดชน์ครับ
ลูกณเดชน์พี่น้องเจ้าณเดชน์โอ้หล่นธรรมชาติพร้อมสีแดงจัดจาน หอยว่ามันก็หอยคมสันเลยเว้าต่อกันคนละคนบ่
คนละคนคนละเจ้า
โอ้เอาเอาของหอยคมสันก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อขออนุญาตครับเดี๋ยวสองหมื่นสองพันห้าร้อยของหอยคมสันพี่น้อง นี่ สีดี น้ำไตดีกระชับแข้งขาดีหน้ากระสวยพี่น้องนี่หน้าสวยโชว์ความสวยลูก คีบหูดำ กำไลขาสีขาสุดยอดเลย
หางก็ดี
หางก็ดีเครื่องดำดีอ่าดีเบิดพี่ว่าหางยาวอ้าวบ่าวคมสันฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หกสามเก้า
สี่สามเก้าป่ะ
สี่หกสามเก้า
สี่หกสามเก้า บ่าวคมสัน
วิทยุท้องถิ่นไทยสายมูล
โอเคต่อเลย
เออ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงเอาอาทิตย์บ่เปิดแต่เพลงชาติ
โอเคขอได้เพื่อถูกเอง
โทรขอได้เบิดทุกเพลง
โอเคครับ
บ่เปิดแต่เพลงชาติ
โอเคครับเอาผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับหอยคมสันได้พี่น้อง สองหมื่นสองพัน หมาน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 
โอ้ยมันต้องเหยียบไฟจะได้
บ่าว บ่าวคนสันหมานแล้ว
เดี๋ยวเอาเอ็มร้อยจักขวดไปนะ
โอ้ยบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเด้อขอบคุณหลายๆบ่เอาบ่เอาบ่กิน
ตัวตัวก่อนนี่มัน
บ่โอ้บ่ครับบ่
ก่อนเขานำมาซื้ออยู่บ้านเลย
โอ้บ่
ขวดสองหาน่ะ
โอเคโอเค
ขายไปเขาสอง สองหมื่นห้าพันค่าส่งอีกสองพัน
นี่ ได้มาตัวหนึ่งนี่
โอ้ครับ
แม่น้อยๆนี่
อ้าวอ่านอ่านห้อยเดชาสักก่อนเด้อนี่เอาเอาห้อย
เอาละ
ห้อยห้อยหยังก่อนเลย
ห้อยอ๋องครับ
ห้อยอ๋องอ่ากุดชุ่มเนาะ
คุณชุ่มยโสนี่แหละครับผม
ห้อย อ๋องกุดชุ่มได้แม่สาวสีสันจัดจ้าน
ครับผมลูกณเดชน์ครับ
โล้นธรรมชาติลูกนาเดชน์พี่น้องเบ้ยเบิ่งเพิ่นยืนพี่น้อง เขาเอิ้นว่ายืนสวยยืนงามพี่น้อง หางจับสูง เครื่องดำน้ำไตดีเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสองหมื่นเจ็ดพันครับผม
สองหมื่นเจ็ดพัน ได้นี่ห้อยอ๋องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งหน้าตาสวยอีหลีเด้อพี่น้องนี่สวยเขาโล้นธรรมชาติพี่น้อง ลูกสาวณเดชน์ยืนดีต้นโตดี ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรในห้อยอ๋อง
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
เก้าหนึ่งหกครับ
เก้าหนึ่งหกห้อยอ๋องกุดชุ่มยโสธรเพิ่นได้มาสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับ ครับ
ไปเบิ่งห้อยเดชาทั้งนอกบ้านพี่น้องอ่ะย่างครับย่างย่างไปไป โอ้ยงัวมันยานงัวยานหยังเนาะบัดนี้ งัวยานบ่าวคมสัน อีหลาอีหลาว้าย โอ้ โอ้ยกลางไร ขออนุญาตครับผมอ้าวมาเบิ่งของห้อยเดชาบาดนี้ห้อยเดชามาเพิ่นกำลังต่อรองบ่ อุ้ยสีเม็ดกับเปลือกเหนียวตนโตดีเนื้อหนังดีพี่น้องน้ำไตดีดีพระสุกอย่าง สามารถโตโตตนโตดีดีพี่น้องเบิ่งแต่ว่าบ่ทันได้แต่งเขาเท่านั้นเบิ่งเครื่องแดงเครื่องพาเนี่ยหางดีแข้งขาดีพี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องเนื้อเนื้อหนังพี่น้องเนื้อหนังมังสามาเต็มพี่น้องหน้าหนาย่นๆเขาเอิ้นแต่ว่าสีบ่ทันได้ปานใดสีเม็ดกับเปลือกเหนียวกับเขาบ่ทันได้แต่งเท่านั้นพี่น้องนี่คือ หัวห้อยเดชาเพิ่นได้มาพี่น้องมาฟังราคานำเพิ่นบาดนี้มาแล้วบ่ห้อยนาย บ่ห้อยเดชาเปิดเท่าใด สองหมื่นกับหนึ่งพันป้าโทษราคางัวพี่น้อง สองหมื่นกับหนึ่งพันได้แม่ยังงามๆนี่พี่น้อง บ่ธรรมดาได้แม่สาวตัวนี้สองหมื่นกับหนึ่งพัน อุ้ยสุดยอดห้อยเดชาได้มานี่เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองห้อยเดชาบันบาทผู้ใดผู้ใดสนใจก็โทรมาเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม อ้าวต่อเพิ่นต่อ งามดี สะดวกอยู่บ่ครับนี่ แม่ใหญ่นี่อ่ะเพิ่นว่าสะดวกพี่น้องย่างต่อ
น่าโดนใจกันก็ได้ดอกเนาะ
ขอขอทางนี้นะครับผมขอบคุณครับ มาเบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องโอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศทางพี่ งามหลายเลยพี่น้องทางพี่มาอยู่โซนหนึ่งพี่น้องเบิ่งอีกโซนหนึ่งหัวงามทางพี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตถ่ายทำ
เอาเอาเลยเลยนะ
แม่สาวสองโตต้นโตดีดีท้องอ่างดีพี่น้องแข้งขาดีน้ำไตดีขาใหญ่พี่น้องหนังหนาซาใหญ่ตัวนี้งามดีสูงประมาณร้อยสามสิบห้าความสูงสีดี เลี่ยมโตจัดพี่น้องแม่สาวตัวนี้งามของเพิ่นเอาถอยออกมา เท่าไหร่ก่อน สองหมื่นหกพันบาทราคางัวพี่น้อง ผู้ใดสนใจตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องมันยาวมันงามต้นโตดีเลี่ยมโตดีสองหมื่นหกพัน อุ้ยราคางัวเนาะ
แมนแมน
สุดยอดสุดยอด
ว่าถือครับ
อุ้ยเนาะ อันเพื่อนห้องทั้งในแพงกว่านี้ได้เจ้าคือห้องถือ <laughs> กำไรสีขาหน้าตาต้นโตดีอีหลีสองหกได้พี่น้องนี่ ปาดฝ่าวฝ่าวโทรมาได้พี่น้องมันถือเอาตัวหนึ่งละบาทนี่
ห้องไว้หมื่นแปด
หมื่นแปดพี่น้องบ่พอสองหมื่นตัวนี้เอ้ยสีดีจัดจานแต่ว่าวันเต็มตัวนี้วันเต็มได้พี่น้องถ่ายซอยร้อยสามสิบได้อยู่ ปาปาปาโอ้ยไป ไปลาไปไปขึ้นรถบ่โอ้เพิ่นไปขึ้นรถแล้วทบทวนสองหก
สองหก
หมื่นแปด ว้ายมีแต่ตัวถือถือพี่น้อง เพิ่นห้องถือออกมานอกนี่ถืออยู่ในแพงกว่านี้พี่น้องเอาฝากมาเบอร์นี่เด้อเอาฝากเบอร์โทรบัน
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
เก้าสามหกหนึ่ง
เก้าสามหกหนึ่งห้อย พ่อยังก็ล่ะ
พอหำเชียงหวาง
เชียงหวางนี่ตัวนี้ว่าบ้านเชียงหวางใกล้ๆสนามนี่พี่น้อง อุ้ยพี่น้องราคางัว
ก็ได้หัวลูกคอกออกมา
เพิ่นบ่มีค่ารถแห่งขายถือเด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นจูงมา สิบแปด กับสองหกอุ้ยอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม ได้ขายแน่นอนมันถือพี่น้องอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย หลายเด้อพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งบรรยากาศ หลายดีพี่น้องอ่ะ อย่างต่อ <laughs> โอ้ยเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้ หัวงามของห้อยบ่นี่ ขออนุญาตเด้อลูก แม่สาวอยู่เด้เนาะ
แม่ลูกสองขาท้องครับ
เฮ้ย พี่น้องลูกสองข้าท้องเบิ่งตนโตหน้าตาเพิ่นสดๆอยู่พี่น้องว่าแม่นแม่สาวเอ้านั่นลูกเพิ่นป้าดเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกชายผู้ใดนี่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกเด้พี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้เด้นี่ อุ้ยตนโตเนื้อหนังมังสาการจ่ายลูกของแม่นี่พี่น้องเพิ่นอยากมาหาแม่เพิ่นคือหอดแม่เพิ่น <laughs> แม่ใส่แล้ววะ
ใช่เคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งปาดหกเดือนแล้วพี่น้องใส่ เค เอฟ สามหนึ่งนี่ลูกสาว ซี วาย
ลูกชายครับ
อ๋อลูกชาย ซี วาย เว้าผิดแข้งขาต้นโตเอาไปเป็นว่าคุ้มฝูงวายผู้ใดพี่น้องลูกชายงาม แม่เพิ่นใส่ เค เอฟ สามหนึ่งเฮงดังบาดนี่ พอฮิตปัจจุบันเลยเปิดไว้เท่าไหร่
หกห้าครับผม
โคมบ่อุ้ยเปิดเป็นโคมได้หกหาพี่น้อง
แยกได้ครับ
สองโตนี่หกหาดิพี่น้อง สามหัวใจในทองสามเอฟอา เค เอฟ สามหนึ่งอันนี้ซี่ไว้ อุ้ยพี่น้องราคางัว พ่อต่อรองแต่ว่าขั้นแยกแม่เท่าไหร่
แยกแม่สี่เจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดในราคาทองประกันทอง เคเอฟ
ต่อรองได้
หกเดือนแล้ว ลูกไส้ก็เหลืออยู่แค่
ลูกชายเปิดไว้สาวสาม
เศร้าสามพี่น้องโอ้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดหรือเอาเป็นโคมนี่แห้งถือลงเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นมาจากไสครับลูก
เสรภูมิครับ
เสรภูมิใกล้ๆนี่ตัวนี่เอ้าฝากเบอร์โทรลูกบัดนี้
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสองเพิ่นมาจากเสรภูมิแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกงามล่ะพี่น้องเพิ่นเปิดใส่กัน ข่าวแยกก็ได้อยู่สี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบสามถ้าเปิดใส่กันก็หกเนาะ
หกห้าครับ
หกห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้าสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสมหวังง่วงงามนำเด้อ ครับผมอ่ะ มาทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง การซื้อการขายหลายพี่น้อง พูดอ่ะ เบิ่ง โอ้ยพี่น้องพอพันบักใหญ่ทางนี้เต้าเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะอ่ะ บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ก็ได้หลายพอสมควรพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณา ราคาราคาถ้าสนใจตัวใดก็ซื้อเขาข้อเขาค่ายเขาฟาร์มก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมดีๆพี่น้องเพราะว่าบ้านสมหวังท้ายถ้ำก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดการสอบถามรายละเอียดเอาการประกัน การตำหนิต่างๆประกันตำหนิต่างๆกับ สอบถามเพิ่มเติมอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ